เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ที่จังหวัดนครพนมเกิดพายุลูกเห็บพัดถล่มค่ะทำให้บ้านเรือนพังเสียหายไปกว่า 30 หลังคาเรือน
นี่เป็นสภาพพายุลูกเห็บตกที่ถล่มลงมาในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเป็นเวลานานนับชั่วโมงค่ะในช่วงเย็นของเมื่อวันที่ 2 มีนาคมโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอท่าอุเทนชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงได้รับผลกระทบหนักรวม 3 ตำบลได้แก่ตำบลรามราชเวินพระบาทและโนนตาลโดยพบบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลังคาถูกพายุพัดพังเกือบ 30 หลังคาเรือนแต่ว่าพายุก็ส่งผลดีต่อสภาพอากาศนะคะทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดนครพนมลดลงเพราะว่าแรงลมช่วยพัดพาฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านให้ออกไปจากพื้นที่แล้วหลังเกิดเหตุค่ะในอำเภอท่าอุเทนก็ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเตรียมระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนที่เสียหายจากพายุพร้อมกับเสนอให้จัดสรรงบประมาณช่วยเหลือตามระเบียบราชการต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วแต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ